เจ็ดสิบสอง ปีที่เห็นเป็นสาธิต เหลียวหลังแลหน้ากับทิศทางการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนวิชาเอกเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารสังคม Technology for Social Communication Major
จุดมุ่งหมายการพัฒนาผู้เรียนวิชาเอกเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารสังคม ผลิตผู้เรียนให้มีศักยภาพในการทำงานจริง ทั้งในและนอกโรงเรียน สามารถใช้ความรู้และทักษะประสบการณ์จากการทำงานจริง ไปประยุกต์ใช้กับการเรียนในระดับอุดมศึกษา และสามารถนำไปประกอบวิชาชีพได้ตามศักยภาพของผู้เรียน
กระบวนการพัฒนาผู้เรียนวิชาเอกเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารสังคม การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Experiential Learning ซึ่งเป็นการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติหรือการลงมือทำ ความรู้ที่เกิดขึ้นเป็นความรู้ที่ได้จากประสบการณ์ โดยเน้นให้ผู้เรียนมีโอกาสลงมือปฏิบัติจริง สร้างความร่วมมือระหว่างผู้เรียน รวมทั้งมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ระหว่างผู้เรียน ผ่านกระบวนการคิดเชิงวิเคราะห์ สังเคราะห์ และประเมินค่า การจัดกิจกรรม โครงการต่างๆ นอกห้องเรียน
กระบวนการวัดและประเมินผล ใช้การประเมินผลตามสภาพจริง การประเมินจากการปฏิบัติ การประเมินโดยการสังเกตพฤติกรรม การประเมินตนเองของผู้เรียน และการประเมินโดยเพื่อน นโยบายการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนวิชาเอกเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารสังคม การจัดการศึกษาตามแผนนโยบายของทางโรงเรียน ให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของนักเรียน spsm และส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดการพัฒนาการทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้เนื้อหาสาระ การฝึกปฏิบัติจริง ฝึกฝนทักษะทางสังคม ทักษะชีวิต ทักษะวิชาชีพ และการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูง